ครับผมสวัสดีครับตอนนี้กำลังล้างรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ ล้างด้วยโฟมนะครับ พนักงานล้างกำลังล้างทำความสะอาดอยู่นะครับ โฟมที่ใช้นะครับวันนี้เรามี เป็นถังฉีดโฟมนะครับ เอาไว้สำหรับคาร์แคร์ขนาดเล็กที่สุดเลยนะครับลงทุนไม่มากนะครับ เรามี ให้บริการนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับ สำหรับคาร์แคร์ขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับ นะครับเนี่ยครับ นะครับนี่ครับ จะเห็นนะครับ ฟองโฟมนะครับ ออกมานี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ สำหรับคาร์แคร์ขนาดเล็กท่านใดนะครับที่อยากจะเริ่มทดลองอยากทำคาร์แคร์นะครับ แล้วไม่มีงบประมาณมากๆนะครับ เรามีนะครับอุปกรณ์ทำโฟมนะครับราคาประหยัดนะครับให้กับทุกท่านนะครับ โอ้โหเป็นไงครับ ครับ สนใจ โทรมาได้นะครับที่หมายเลขนี้ครับ 0863453568 0863453568 สวัสดีครับ